สิ่งที่ผมในนามของ เอ็ม ที เอส Gold เนี่ยอยากย้ำ ท่านนักลงทุนเลยในช่วง หนึ่งปีที่ผ่านมานะครับ สิ่งที่เราอยากให้ท่านทำณขณะนี้เลย เราอยากให้ท่านเปิดบัญชี แต่คำว่าเปิดบัญชีเราไม่ได้หมายความว่าเราอยากได้เงินท่าน แต่เราอยากให้ท่าน เข้าใจว่าวิธีการลงทุนที่ถูกต้อง มันมีขั้นตอนอะไรและควรที่จะ follow อะไรบ้างต่างหาก เพราะการเปิดบัญชีท่านไม่ได้เสียตังค์ ท่านแค่เอาเงินมาฝากเพื่อที่จะสามารถมีสิทธิ์ ในการส่งคำสั่งจะซื้อจะขายเมื่อไหร่ก็ได้ แต่สิ่งที่ผมเองหนูเข้าไปในบทวิเคราะห์อีกทีสิ่งที่ผมเองอยากจะ อย่าเอาเป็นว่าอยากที่ให้นักลงทุน follow เลย ก็คือในบทวิเคราะห์ที่เราเขียน เรากล้าท้าให้ท่าน จากวันนี้ แล้วให้กลับไปเมื่อท่านเปิดบัญชีกลับไปอ่านย้อนหลังที่เราเขียนเอาไว้ ที่ผ่านมาเจ็ดเดือนแล้วท่านไปขีดว่าเราผิดกี่วันในเจ็ดเดือน นะครับ เราค่อนข้างมั่นใจว่าเราถูก มากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ และถ้าเราถูกมากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ คำถามก็คือว่า ถ้าท่าน follow เราแบบหมดใจ ท่านจะขาดทุนหรือกำไร เข้าใจคำว่าหมดใจนะครับเพราะว่าเราเจอบ่อยเลยนักลงทุนพอบอกให้เลี้ยวเนี่ยไม่ค่อยเลี้ยวเลยนะครับ ให้หยุดตัดขาดทุนไม่ค่อยยอมตัด แต่เมื่อไหร่ที่เราพูดย้ำแล้วย้ำอีกเนี่ย คือให้รีบทำซะ เพราะหลายครั้งที่มันมาทำฉาย พอทำสายปุ๊บมันยูเทิร์นกลับอีกรอบหนึ่งพอตัดกลายเป็นว่าตัดโด่งลงมาอู้โดนหลายดอกนะครับฉะนั้น ตรงนี้ครับ ย้ำเราดูไปย้อนหลังไป แล้วก็ ดู follow อีกวันหนึ่งสิครับ นะฮะ อย่างเงี้ยวันที่สิบหก นะครับ ฉะนั้นหลักการเบื้องต้นเนี่ย อ่านบทวิเคราะห์ เพราะเรารู้อยู่ว่าแต่ละท่านเนี่ยความรู้ทางเทคนิคไม่ดี เราเอง พอที่จะกล้าพูดว่าเรื่อง Technical Analysis นั้น เราแม่นไม่เป็นรองใคร เพียงแต่ว่าแน่นอนในสภาพตลาดที่มันแกว่งปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บเนี่ย มันขึ้นกับว่าท่านเข้าในจังหวะแบบไหน เพราะในหนึ่งวันมันมีหลายจังหวะถูกไหม แต่ถ้าเราบอกว่าหนึ่งวันเราพยายามหาจังหวะที่เข้าอย่างที่บอกท่านอาจจะหนึ่งวันไม่ได้เข้าจังหวะเดียวท่านอาจจะเข้าสิบจังหวะคือสิบ timing เช่น สิบโมงบ้างสิบโมงครึ่งสิบเอ็ดโมงบ้างขึ้นกับว่าท่านมองอย่างไร และท่านวางกลยุทธ์ในการลงทุนอย่างไรเนี่ยครับ ในในที่น้องเขาขยับขึ้นมาก็จะเห็นไหมครับว่า มันจะ มันจะมีเขียนอยู่ว่า เอ่อ go tonight อันนี้มันเป็น YouTube ใช่ไหม
เปล่าค่ะ เป็นในเว็บไซต์ค่ะ
อันนี้ใน Tesco Analysis ในเข้าไปเนี่ยต้นว่าเข้าไงเอานิดหนึ่งนะครับ เผื่อท่านบางคนที่ยังเข้าไม่เป็นนะฮะ อันนี้ก็เข้าเว็บไซต์ เอ็ม ที เอส โก ดอท ซี โอ ดอท ที เอช นะครับพอท่านล็อกอินเข้ามาเนี่ยนะครับ นะมันจะขึ้นหน้านี้นะครับพอขึ้นหน้านี้เนี่ยท่านก็เข้าไปในล็อกอินก่อน นะฮะ ล็อกอินเลยครับ ล็อกอย่าง
ใส่เดี๋ยวล็อกให้ดูอีกรอบก็ได้เนี่ยค่ะ
อ่านี่ล็อกอินฮะ พอล็อกอินแล้วมันจะถาม username password ถ้าท่านไม่ได้เปิดบัญชีท่านก็ไม่มีตรงนี้ครับ ท่านก็จะเห็นแต่ข้างนอก บางคนบอกเอ้าเปิดตั้งนานไม่เห็นเห็นข้างนอกครับ มันก็ต้องแลกกันพอสมควรนะท่านก็ต้องเปิดบัญชีบ้างนะครับแต่ว่าย้ำเลยว่าท่านเปิดบัญชีท่านไม่ได้บังคับให้ท่านซื้อขายนะครับ ท่านอ่านอ่านแล้วมันบอกเออมันไม่เข้ากับเราไปเลยฮะไม่ต้องซื้อขายครับไม่ได้เสียตังค์ท่านก็ถอนเงินปกติกลับ สิบโมง สิบโมงทุกวันนะครับสิบโมงทุกวันแล้วก็ สิบโมงท่านสามารถอ่านได้ในเว็บไซต์ดังกล่าวนะครับ บ่ายโมงถึงบ่ายโมงครึ่งทุกวันเราออกรายการสดที่ ที เอ็น เอ็น ยี่สิบสี่ ช่อง เจ็ด ที เอ็น เอ็น ยี่สิบสี่ ช่อง เจ็ด ของ True Vision นะครับ วิเคราะห์ผ่านรายการรู้ก่อนรวยกว่า นะครับซึ่งในรายการนี้ เป็นรายการท็อปฮิตของ ที เอ็น เอ็น ยี่สิบสี่ ติด ranking เบอร์หนึ่งแล้วครับ คนมาดูเราเยอะมากครับ ติด ranking เบอร์หนึ่งของ ที เอ็น เอ็น ยี่สิบสี่ มา ซ้ำกันหลายเดือนแล้ว ของวันนี้ อ่าท่านก็ไปคลิกอ่านเลย นะครับไปคลิกอ่าน นะท่านก็ไปอ่านย้อนหลังเอาแล้วก็อ่านบ่อยๆเพื่อให้รู้ว่า เรา เรากับท่านสื่อกันรู้เรื่องไหม แล้วท่าน เข้าแล้วมันถูกไหมตรงไหมอะไรเงี้ยนะครับเพื่อที่จะบริหารเงินลงทุนให้ได้ตามบทวิเคราะห์นะครับเพราะบทวิเคราะห์โดยส่วนใหญ่ก็เพียงแต่บอกว่า แนวโน้มมันเป็นอย่างนี้นะแนวรับแนวต้านอย่างนี้นะ ควรจะเข้าซื้อหรือเข้าขาย ฉะนั้นพอบอกเข้าซื้อมีใครอยากซื้อของแพงๆมั้งครับ ทุกคนอยากหาจังหวะซื้อถูกใช่ไหมครับ เพียงแต่ว่าซื้อถูกของท่านกับแต่ละท่านไม่เท่ากัน ก็ขึ้นกับว่าแล้วแต่ท่านใครจังหวะดีกว่ากันก็แล้วแต่ แต่การลงทุนสิ่งที่สำคัญที่ผมพยายามย้ำกับนักลงทุนก็คือ อย่าไปต่อรองอะไรมาก ภาษานักลงทุนเขาเรียกว่า buy at the market คือสภาพตลาดเป็นอย่างไรถ้าเราคิดว่าเป็นจังหวะที่มันสมควรซื้อแล้วซื้อเลยเคยได้ยินคำว่าตกรถไฟไหม นะครับเพราะหลายครั้งครับนักลงทุนต่อแค่อีกห้าบาทสิบบาท มันหายไปเป็นพันเลยนะมันขึ้นไม่หยุดเลยก็เพราะไอ้ไปต่อเมื่อวานเนี้ย คือไปตั้งแล้วแบบเดี๋ยวก็อีกนิดเดียวเอาว่าไอ้ตั้งรอซื้อเนี่ยนะครับ คือบางครั้งมันจะไม่ได้ นะครับ อันนี้ก็ของวันนี้หรือเปล่าพฤหัสนะครับ นะฮะ ฉะนั้นโดยภาพรวมเนี่ยยังมองว่าเป็นขาขึ้นในระยะสั้นนะครับเพียงแต่ว่ามันมีการ take profit แนวรับก็จะอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อย นะครับอย่างเงี้ยในวันนี้พอมันตกมา หนึ่งพันสี่ร้อย ท่านก็ไปหาแถวๆนั้นซึ่งวันนี้มันมีตกมาที่ หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ด เหรียญโดยประมาณถูกไหม แล้วมันก็เด้งตอนนี้ก็อยู่ประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อยสิบสี่ บวกลบ โดยกลยุทธ์ก็ยังแนะนำว่าเก็งกำไรในทิศทางขาขึ้นในระยะสั้น บางครั้งเราก็จะพยายามบอกให้ท่านบริหารพอร์ตสมดุลนะครับกล่าวคือลงซื้อขึ้นขาย ยังมี stop loss เผื่อถ้าผิดทางจริงๆ นะครับถ้าเกิดมันหลุด อย่างเงี้ยครับเขาเรียกว่า สองเปอร์เซ็นต์ ครับเช่นท่านซื้อปัจจุบัน ปัจจุบันอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยสิบสี่ เหรียญ อย่างเงี้ยอยู่ๆมันหลุด หนึ่งพันสี่ร้อย ลงมาโดยไม่มีปี่ไม่มีขลุ่ย หนึ่งพันสี่ร้อย ก็คือหลุดแนวรับ คำถามก็คือว่าถ้าหลุดแนวรับแล้วแค่ไหนจะหนีหรือเปล่าอันเนี้ยเนี่ยเขาเรียกว่าจะ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ จะ สองเปอร์เซ็นต์ หรือจะกี่เปอร์เซ็นต์ เป็นจุดวัดใจที่เราบอกว่าเป็น stop by resistance นะครับด้านล่างเรายังโชว์เรื่องของกราฟเทคนิคอ๋อแล้วสิ่งที่ เอ็ม ที เอส Go ให้ท่านแบบฟรี ก็คือ Technical Analysis แบบ Real Time นั่นหมายความว่าถ้าท่านสมัครเป็นสมาชิกลูกค้าเรา ท่านยังไม่ได้ซื้อขายท่านสามารถเล่นโปรแกรม Technical Analysis ได้ฟรีนะครับโดยไม่เสียตังค์เป็น Real Time นะครับซึ่งธรรมดาท่านจะต้องเสียตังค์เดือนละประมาณ สี่ร้อย ห้าร้อย เนี่ยเราไม่เก็บตังค์ท่าน ใช่ครับ Go Spot เดี๋ยวทำให้ดูนะครับ เราเข้าทางอ่าเนี่ยเอาหนู เราเข้าทางตรงนี้นะครับ เดี๋ยวช้าๆนั้นนะ เราเข้าตรงพอเราเข้าเว็บไซต์ใช่ไหมครับ ซ้ายมือของเว็บไซต์มีคำว่า trade trade แล้วดืดลงมาข้างล่างเห็นไหม MTS Smart Technic เห็นไหมครับ คลิกเข้าไปตรงนี้ครับ เว็บไซต์เรานี้เป็นเว็บไซต์ที่มีความละเอียดอ่อนเยอะนะครับ เพราะฉะนั้นท่านท่านใดที่ ท่านสามารถหาความรู้ในนี้ได้ได้เยอะทีเดียว แล้วจัดเป็นเว็บไซต์ที่เราทุ่มทุนสร้างอย่างมหากาฬมหากาพย์ทีเดียวนะครับฉะนั้นเรามั่นใจครับในตรงนี้ แล้วท่านสามารถแม้กระทั่งโอนเงิน ผ่านระบบตรงนี้ เพราะเป็นเว็บไซต์ที่เราลิงก์กับธนาคาร ชั้นนำสามธนาคาร คือแบงก์กรุงเทพ แบงก์กสิกร แบงก์ เอส ซี บี นะครับ ซึ่งมีนักลงทุนใช้ผ่านเราเยอะมาก โดยการโอนเงินผ่านไปผ่านมาโดยไม่ต้องมา ไม่ต้องมา ซื้อขายก็โยนเงินไปโยนเงินมาผ่านระบบ อันนี้เป็นเป็นเว็บไซต์ที่เราได้รับความรับรองที่ธนาคารยอมให้เราลิงก์ไป และเรา สามารถลิงก์กับตรงนั้นได้ คือไปซื้อซื้อโอนเงินผ่านทางธนาคารได้โดยท่านไม่ต้องมาเลย
เน็ตการ์ดมันช้า
กำลังโหลด นะ
เน็ตในการ์ดมันช้าแต่ถ้าเข้าที่
ออนเน็ตมันช้านะครับ
จะเร็วอะ
เอ่อ มีคำถามอะไรไหมก่อนฮะ ระหว่างรอเน็ต
ขออนุญาตถามอีกทีครับไอ้เกี่ยวกับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์เมื่อสักครู่อะครับที่เวลาล็อตมันรวมๆกันไปแล้วเนี่ย
อืม
สิบห้าเปอร์เซ็นต์เนี่ยของต้นทุนเอเวอเรสหรือว่าของกำไรสูงสุด
ของต้นทุน average ทั้งพอร์ต คือเวลาเราบริหารเงินลงทุนเนี่ย นักลงทุนบางคนชอบบอกว่าตรงนี้ขาดทุนอย่าเพิ่งไปจับคู่เอาตรงนี้ตรงนี้กำไรกำไรไม่ใช่ การลงทุนที่ดีเรามองพอร์ตรวม ว่าพอร์ตรวมเราต้นทุนเท่าไหร่ นะครับและเมื่อพอร์ตรวมเราขาดทุนเนี่ย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หรือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จุดอย่างนั้นน่ะคือเขาเรียกว่า stop out ยกตัวอย่างเช่นตลาดหุ้นปัจจุบันนี้ก็แล้วกัน เช่นถ้าตลาดหุ้นท่านไปซื้อหุ้นไว้ปตท.เสร็จแล้วมันตกลงมาหายไป สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าท่านมีกฎตัวนี้ วันนี้ท่านร้องเพลงได้ แต่ถ้าท่านไม่มีกฎ ตรงนี้ วันนี้ท่านร้องอะไรก็ไม่ออกนะ ร้องไม่ได้เลยนะร้องไม่ออกเลยนะตอนนี้เพราะมันตกไม่รู้เท่าไหร่
ขอขออนุญาตถามเพิ่มถ้าสมมุติว่าพอร์ตเอเวอเรสเราอะครับรวมไปแล้วเนี่ยตอนแรกคือเข้าไปสองสามล็อตสี่ห้าล็อตเนี่ยแล้วมันมีกำไร
อืม อืม
แล้วกำไรเนี่ยเอ่อลดลงกี่เปอร์เซ็นต์นะครับถึงควรจะ cut
อ่า
ไม่ไม่ไม่ควรให้รอให้ขาดทุนใช่ไหมครับควรค่วรจะรอรอให้
อาใช่ตลาดใดที่มันเข้ามาใกล้ศูนย์จงขายเลย
สมมติสมมติผม เออเอเวอเรผมอยู่ที่ร้อยผมกำไรยี่สิบยี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้วมันลงมา
สมมุติอย่างนี้ครับ สมมุติอย่างนี้ครับสมมุติว่านักลงทุนเนี่ยสมมุติว่าซื้อไปแล้วมีการสะสม สะสมไปปุ๊บมันเกิดกำไรก็ซื้อตาม นะครับ ซื้อตามอย่างนี้ถูกต้อง พอไปซื้อสมมุติว่าเรากำไรอยู่เลสเซว่ากำไรล้านบาท แล้ว วันดีคืนร้ายมันตกลงมาเหลือแปดแสนห้าแสนสี่แสนสามแสน ตรงนี้นะครับเมื่อไหร่ที่กำไรมันเริ่มหดลงมาเรื่อยๆท่านจะต้องตัดสินใจ ปิดสถานะ เพื่อหยิบกำไร แต่จะปิดตรงไหนแล้วแต่ท่านเพราะบางคนบอกเฮ้ยเดี๋ยวมันลงแล้วขึ้นไง เข้าใจไหมเพราะนักลงทุนส่วนใหญ่บอกก็กำไรล้านหนึ่งไม่ขายมันกำไรเหลือสองแสนมาขายก็อย่างที่บอกไงว่า มันต้องเอาซะหน่อยนะ ไม่งั้นมันจะกลายเป็นขาดทุน หรือ bad side ที่สุดก็คือกำไรล้านแล้วมันกลับมาเท่าทุนตรงนั้นแหละต้องปิดทันที อันนี้คือคาถาหรือเป็นบทหนึ่งของวินัยการลงทุนนะฮะ โปรดระลึกเสมอว่าเมื่อไหร่ท่านลงทุนแล้วกำไร แล้วกำไรมันกลับมาเท่าทุนเมื่อไหร่ ไม่ต้องถามไม่ต้องหันไปถามเพื่อนเลยว่าตกลงท่านจะขายดีหรือไม่ขายดี จงจำคำนี้ไว้ว่าถ้ามันเกิดขาย แล้วมันขาดทุนมันจะเท่าทุนเนี่ยณจุดตรงนั้นเนี่ยจงขายให้หมด เข้าใจไหมฮะอันนี้คือวินัยเลยนะครับ คืออย่างน้อยที่สุดได้ทุนคืนครับ เพราะนั่นคือสัญญาณไม่ดีแล้วไงกำไรอยู่ล้านหนึ่งอ่ะ โอ้แปดแสนเจ็ดแสนหกแสนห้าแสนอีกทีเท่าทุนเท่าทุนก็ยังดีเอาทุนออกไปเถอะ อันนี้จริงๆนะนี่คือวินัยหลักเลยนะครับ อ่ะ อันนี้ข้อพอดิ้งดองดิ้งดองเข้ามานี่ก็คือในเว็บไซต์คือ Aspen ส่วนหนึ่งนะครับซึ่งบริษัทจะมีข้อมูลมากมายให้ท่านดูนะครับแบ่งเป็นสามส่วนย่อยๆก็คือ Windows ทางด้านซ้ายมือจะเป็นข้อมูลต่างๆนานาอันนี้เป็นเรียลไทม์เห็นไหมมันดิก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 อยู่นะครับแล้ว Windows ทางด้านขวามือจะเป็นเรื่องกราฟเทคนิคและเอ้ย แล้วก็ Windows ทางด้านล่างจะเป็น เป็นบทวิเคราะห์นะครับและใน Windows พวกนี้ ท่านจะสามารถขยายได้ก็ไม่ต้องละเดี๋ยวมันเข้าอีกนาน กลับไปที่ นะครับ คราวนี้เราก็มาดูว่าเราใช้ time frame ควบคุม position นะครับขึ้นกับว่า ถ้าท่านเป็นนักลงทุนระยะสั้นมาก โดยสรุป เดี๋ยวนี้นักลงทุนส่วนใหญ่ก็รายวัน สิ่งที่ระยะหลัง เอ็ม ที เอส Gold เราย้ำเน้นก็คือ ให้สั้นไว้ก่อน ในช่วงที่ผ่านมา แต่อย่าลืมว่าถ้าสั้นแล้วท่านทำกำไรได้ ท่านสามารถ overnight ไปได้ ไม่จำเป็นจะต้องปิด ถ้าท่านอยู่ในฝั่งได้เปรียบ เช่น ท่านเกิดไปซื้อทองที่ สองหมื่น แล้วมันขึ้นมา สองหมื่นหนึ่งพัน มันท่านได้เปรียบท่านอาจจะไม่ต้องปิดก็ได้ แต่ เพื่อความปลอดภัย ท่านอาจจะวางคำสั่ง stop sell ไว้ได้ ฉะนั้นถ้าเกิดนอนแล้วมันตกก็ สามารถขายออกไป นะครับ ใช้ time frame ควบคุมก็คือเพื่อบ่งบอกถึงความเร็วในการลงทุน stop loss เพื่อควบคุม money management ที่ถูกต้องก็บอกแล้วว่าท่านจะยอมขาดทุนเท่าไหร่